สวัสดีครับพบกับผม SimaAa นะครับวันนี้ผมจะมาสอนการใช้โปรแกรม Cheat Engine เบื้องต้นนะครับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอแรกนะครับที่ผมจะใช้สอนนะครับ Cheat Engine นะครับมันสามารถทำได้หลายอย่างนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการหาค่าต่างๆนะครับค่าที่เราจะหาก็คือเป็นค่าของเกมนะครับส่วนมากนะครับจะใช้การหาค่าของเกมนะครับแล้วทำการเปลี่ยนค่านะครับหรือว่าที่เราเรียกว่าโกงนั่นเองนะครับแต่ในที่นี้ผมก็ไม่ได้ส่งเสริมการโกงแต่อย่างใดนะครับแต่แค่ต้องการอธิบายหลักการทำงานว่ามันทำงานอย่างไรให้กับคนที่สนใจกันนะครับคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับผมจะสอน แค่การหาค่าเกมออฟไลน์แล้วก็เล่นเพื่อความบันเทิงของเรานั่นเองแต่ผมจะไม่ได้สอนการหาค่าเกมออนไลน์ต่างๆนะครับเพราะว่าเกมออนไลน์การหาค่ามันไม่ใช่หาค่าง่ายๆนะครับอย่างแรกนะครับเราต้องมีโปรแกรมนะครับทีนี้โปรแกรมสามารถโหลดได้ตาม Google ได้เลยนะครับไปหาได้ดู แล้วก็ ต่อมานะครับเปิดโปรแกรม จากนั้นกดคำว่า help นะครับเลือกในส่วนของCheat Engine Tutorial นะครับจะเป็น 64 หรือไอ้ด้านบนก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นจะมีหน้าต่างขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างนะครับ หน้าต่างนี้นะครับ หน้าต่างตรงนี้นะครับก็เปรียบเสมือนกับโปรแกรม1โปรแกรมหรือว่าเกม1เกมนั่นเอง ที่เราจะใช้ Cheat Engine ในการหาค่านะครับ ทีนี้ ข้อมูลต่างๆเนี้ยสามารถเอาไปอ่านได้เพิ่มเติมนะครับเขาเป็นการสอนนั่นแหละสอนเบื้องต้นนะครับแต่ผมก็จะมาสอนในส่วนของเป็นเวอร์ชันภาษาไทยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ทำพวกนี้เป็นอยู่แล้วนะครับแต่แค่จะมาสอนให้กับคนที่ต้องการศึกษาโปรแกรม Cheat Engine แล้วกันนะครับกด next นะครับ พอกด next นะครับ อันนี้มันก็จะอธิบาย ว่าเราต้องทำอะไรนะครับพูดง่ายว่าอันนี้เหมือนเป็น แบบฝึกหัดละกันผมจะเรียกว่ามันคือแบบฝึกหัดอย่างหนึ่งที่ทางโปรแกรม Cheat Engine เนี่ยเขาทำขึ้นมาเพื่อให้เราเข้าใจกระบวนการทำงานของมัน นะครับถ้าใครพออ่านภาษาอังกฤษได้หรือแปลได้เนี่ยก็จะเข้าใจอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจภาษาอังกฤษหรือแปลไม่ได้อะไรขนาดนั้นก็สามารถดูคลิปวิดีโอแล้วก็ทำตามผมได้นะครับหลักการทำงานหรือการกดอะไรต่างๆก็จะอ้างอิงจากนี้เลยนะครับ โอเค มาเริ่มกัน นะครับอันนี้ผมจะสรุปคร่าวๆก็คือเขาต้องการให้เรานะครับเปลี่ยนค่า100เนี่ยให้กลายเป็น 1,000 นะครับค่า100เนี่ยมันคือค่าเลือดนะครับก็เปรียบเสมือนก็คือมันคือเกม1เกม เราต้องการเปลี่ยนค่า100เนี่ยให้กลายเป็น 1,000 นะครับ วิธีการก็คือมาที่โปรแกรม Cheat Engine นะครับกดไฟล์ Open Process นะครับแล้วก็เลือก Process ที่เราจะหาค่าทีนี้ Process ที่เราหาค่าเนี่ยมันชื่อว่าอะไรหรือเช็คที่รูปไอคอนก็ได้นะครับ กด คลิกแล้วกด Open ครับ เมื่อกด Open เราเป็นการ เปิด Process มานะครับว่าเราต้องการจะค้นหา ไอโปรแกรมตัวนี้นะครับ ผมขอเรียกไอ้ตัวนี้ไปว่าแบบทดสอบแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจตรงกัน นะครับเราต้องการหาค่าในแบบทดสอบตัวนี้นะครับจากนั้นทำอย่างไรต่อนะครับ ตรงช่องตรงนี้นะครับ ช่องว่างๆตรงนี้ที่มันตรงเป็นช่อง value นะครับนั่นคือการช่องที่เราจะใส่ค่าลงไป นะครับค่าที่เราต้องการหานะครับในที่นี้เราจะหาค่าเลือดใช่ไหมครับ เราก็ใส่100ไป นะครับ ค่า100กับค่าตรงนี้คือค่าเดียวกันนะครับ ค่าเดียวกัน จากนั้นกด first scan ครับ เมื่อกด first scan นะครับเราจะพบค่าทั้งหมด41ค่า นะครับ บริเวณตรงนี้ฮะตัวนี้คือค้นหาเจอแล้วทั้งหมด41ค่า เกมบางเกมอาจจะเจอเป็นล้านค่าเป็นแสนค่าเป็นหมื่นค่าอันนี้ขึ้นอยู่กับเกมแต่ละเกมนะครับไม่เหมือนกัน นะครับ อันนี้คือโปรแกรมเนี่ย ทำการค้นหา ไอตัวแบบทดสอบเนี่ยพบ41ค่าที่เป็นค่า100นะครับต่อมา จากนั้นเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าไอ้ค่า100เนี่ย มันเป็นค่าไอ้ค่าเลือดเนี่ยที่มันโชว์100เนี่ยไม่รู้มันคือค่าไหนกันแน่นะครับ ไอ้ค่าที่มันโชว์ตัวนี้ก็คือช่องแรกจะเป็น address ช่องที่2คือ value ช่องที่3ก็คือ previous อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ address ก็คือที่อยู่ครับที่อยู่ของค่า value ก็คือค่าที่มันแสดง ไอ้ previous ไอ้ตัวเนี้ย มันก็แปลว่าค่าก่อนหน้านะครับก็คือพูดง่ายว่าช่อง value มันก็คือค่าปัจจุบัน นะครับ อันนี้คือค่าก่อนหน้าที่เราหาก็คือเราหา100ใช่ไหมมันก็จะข้างหลังมันก็จะขึ้น100นะครับแต่ถ้ามาดู value นะครับสังเกตบางค่ามันเปลี่ยน เห็นไหมครับอันนี้กลายเป็นค่าอะไรก็ไม่รู้ นะครับ ต่อมานะครับเราต้อง มีตัวอ้างอิงนะครับตัวอ้างอิงในที่นี้ก็คือเราจะต้องทำค่าให้มันเปลี่ยนแปลงครับเพราะว่าถ้าเกิดเรา ค่ามันไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะเราก็ไม่มีทางรู้เลยว่าค่าไหนกันแน่ที่เป็นค่าจริงเพราะพอค่าเปลี่ยนแปลงปุ๊บในช่อง value เนี่ยมันก็จะเป็นสีแดงแล้วก็ขึ้นค่าตรงกับที่ค่าที่มันโชว์ตรงนี้นะครับเรากด hit me ตรงนี้ก็คือมันจะเป็นการลดค่านะครับ ในที่นี้เหลือ96ค่า นะครับ ถ้าเราสังเกตเลื่อนดูนะครับจะมีค่า96โผล่ขึ้นมานะครับ สังเกตมีค่าหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะมีค่าเดียวก็คือผมก็คิดเนี่ยค่านี้คือค่าเลือดนะครับเพราะเรากดอีกเหลือ92ใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะ ค่าตรงนี้กับตรงนี้มันจะตรงกัน เนี่ย ตรงนี้ มันคืออันเดียวกันนะครับแต่ ถ้าเปรียบเทียบกับการเอาไปใช้จริงกับเกมนะครับเกมเนี่ยมันเมื่อเราค้นหาค่า100เนี่ยหรือว่าค้นหาอะไรค่าอะไรก็แล้วแต่ โปรแกรมอ่ะมันจะค้นหาประมาณ มันจะเจอประมาณเป็นหมื่นๆค่าเป็นล้านๆค่าก็มี นะครับเราคงไม่มีเวลาที่มานั่งเลื่อนหาใช่ไหมครับ หลักการที่ไวที่สุดก็คือการค้นหาค่าต่อนะครับทีนี้การค้นหาค่าต่อก็คือ เราก็กรอก ค่าลงไปนะครับ ตรงนี้ฮะ ก็คือค่าเลือดเรา 92 ใช่ไหมเราก็กรอกไป 92 กด next scan นะครับ เมื่อกด next scan นะครับ ทางโปรแกรม Cheat Engine ก็จะค้นหาค่าไอ้ 92 เนี่ยมันมีค่าอะไรบ้างแต่ในที่นี้มันค้นหาเจอแล้วนะครับก็คือมีค่าเดียว นะครับแบบทดสอบนี้มันมีค่าที่ค่อนข้างต่ำมันก็เลยค้นหาได้ง่ายนะครับ ค้นหาแค่2ครั้งก็เจอนะครับบางเกมค้นหาประมาณ 2-3 ครั้ง 4-5 ครั้งอะไรเงี้ยกว่าจะเจอค่าที่จริง นะครับทีนี้พอเราเจอค่าจริงแล้วทำไงดับเบิลคลิกค่าลงมาครับ เมื่อดับเบิลคลิกค่าลงมาแล้ว เรามาดูช่องตรงนี้นะครับช่องพวกนี้มันมีหลายอย่างใช่ไหมครับมันจะมีบอกหลายอย่างมี active ก็คือ เหมือนกดใช้งานแล้วกดมีช่อง active ก็คือช่องทำงานหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ช่อง description address แล้วก็ type แล้วก็ value นะครับสิ่งสำคัญก็คือช่อง value ครับเราดับเบิลคลิกช่อง value ตรงนี้ถ้าเราดับเบิลคลิกตรงช่อง type มันก็จะเป็นการเปลี่ยน type address ก็จะเป็นการโชว์ address แล้วก็ description ก็คือเราสามารถใส่ค่า คอมเมนต์ของเรานะครับหรือว่าค่า บันทึกความจำอะไรประมาณนั้นเราสามารถเปลี่ยนหรือใส่ค่าได้นะครับว่าค่าเลือดอะไรประมาณนี้ จากนั้นนะครับ เราสามารถติ๊ก active ตรงนี้ ได้นะครับเมื่อทำการติ๊ก active นะครับทางโปรแกรม Cheat Engine นะครับจะทำการล็อกค่า ตัวนี้ให้เป็นค่าก็คือถูกล็อกอยู่นะครับทำการแช่แข็งค่าไม่ให้ค่าถูกเปลี่ยนนะครับเมื่อเรากด hit me นะครับ แม้ค่าจะถูกเด้งกลับมาอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราติ๊กออก มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆใช่ไหมเห็นไหมครับ ถ้าติ๊กปุ๊บ เห็นไหมค่าก็จะถูกเด้งอยู่ประมาณนี้มันอาจจะ ลดลงไปนิดนึงแล้วมันก็เด้งกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่ทีนี้เราต้องการเปลี่ยนค่าใช่ไหมครับเงื่อนไขของเขาก็คือต้องการเปลี่ยนให้เป็น 1,000 ใช่ไหมเราก็ดับเบิลคลิกข้างหลังครับแล้วก็ใส่เลข 1,000 ลงไปกดโอเค เมื่อใส่ปุ๊บนะครับเรากด hit me ตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมค่าจะถูกเปลี่ยนนะครับเราใส่เป็นล้านล้าน กดปุ๊บเห็นไหมครับ ค่าก็จะถูกอัปเดตกลายเป็น 9999 เลย นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จวิธีการเปลี่ยนค่าแล้วนะครับทีนี้ ถ้าเปรียบเทียบในเกมนะครับเลือดเราก็จะมี 9999 ก็คือทำยังไงก็ไม่ตายหรืออีกทางหนึ่งกดติ๊ก Active ตัวนี้เป็นการล็อกค่านะครับ ทีนี้ค่าเราก็ไม่ลดแล้ว นะครับมันก็จะเด้งอยู่ประมาณนี้ ไอ้ตรง Active ตัวเนี้ย อันนี้ผมสอนเพิ่มเข้าไปนะครับจริงๆมันไม่ได้มีบอกตรงนี้นะครับ แต่เราสามารถกด ติ๊ก Active ก็คือทำการล็อกค่าไว้ได้นั่นเอง ไม่ให้ค่าเปลี่ยนแปลงไป ก็เป็นอันเสร็จของ step แรกนะครับในการสอนของผม ต่อมานะครับตอนนี้เราทำในแบบทดสอบใช่ไหมครับต่อไปเราจะทำ กับ ตัวเกมจริงๆนะครับ ผมขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อนแล้วเนาะ เราจะมาเข้าเกมจริงๆเลยนะครับ เกม ผมยกตัวอย่างเป็นเกมนี้แล้วกันเกมนี้เป็นเกมที่อยู่ใน Steam นะครับ ถามว่าเราใช้ Cheat Engine กับเกมที่เป็น Steam โดนแบนไหม ไม่โดนแบนนะครับถ้าเป็นเกมออฟไลน์นะถ้าคุณไปใช้กับเกมออนไลน์คุณไปแฮกเกมออนไลน์นะครับคุณมีสิทธิ์โดนแบนสูงมาก นะครับเกม Steam ส่วนมากเป็น ที่อยู่ในแพลตฟอร์มของ Steam นะครับจะโดนแบนโคตรไว นะครับเพราะทาง Steam เขาแบบมี ทางป้องกันโปรอะไรเงี้ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ใครต้องการอยากโหลดเกมตัวเนี้ย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ตัวเกม ไว้ให้ได้ description นะครับ คือเป็นเกมที่ผมทดสอบใช้สอนนั่นแหละคุณก็สามารถเอาไปลองทำได้ นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เขาให้เปิด demo ฟรีๆนะครับถ้าเป็นซื้อจริงๆก็ประมาณ 200-300 บาทนะแต่อันนี้ผมโหลด demo มาแล้วก็เพื่อให้ทดสอบ เฉยๆนะครับ เหมือนเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมดูตัวเกมก่อน จะเป็นเกมนี้นะครับ ก็คือเขามี demo ให้เราใช้แบบไปลองทดลองเล่นถ้าเกิดเล่นแล้วสนุกเราก็สามารถซื้อได้นะครับแต่นี่เขาไม่ได้มาสปอนเซอร์อะไรนะครับก็คือผมแค่ เอามาใช้ทดสอบเฉยๆจริงๆสามารถเอาเกมอะไรก็ได้นะครับที่เป็นเกมออฟไลน์นะย้ำว่าเกมออฟไลน์ครับ แต่การ วิจารณ์เกมก็คือในแง่บวกเนี่ยก็คือเล่นสนุกเหมือนกันนะครับผมลองไปเล่นทดสอบดูแล้ว เรามาดูกันนะครับ ใช้งานจริงกดเริ่มเกมก่อนนะครับ สักครู่นะครับผมขอ รอโหลดเกมให้มันอยู่หน้าที่เราจะเล่นกัน โอเคตอนนี้อยู่หน้าเกมแล้ว ต่อมา เหมือนเดิมครับ หลักการเดิมเลยที่ผมทำกับตัวเขาเรียกอะไรตัว แบบทดสอบนะ ผมเรียกแบบทดสอบแล้วกัน แบบทดสอบที่ทาง Cheat Engine เขามาสอน นี่เรากด Open Process นะครับ ทุกครั้งที่เราต้องการหาค่า เราต้องเลือก process ให้ถูกต้องด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะหาค่าเกมจริงๆละ ผมก็ต้องเลือก process ของเกมใช่ไหมครับ นี่อยู่นี่ครับ อันนี้มันจะถามว่าคุณต้องการเก็บaddress list ก็คือเก็บข้างล่างไว้ไหม เก็บข้างบนไว้ไหม นะครับ ผมไม่ต้องการเก็บครับ เพราะค่าพวกนี้เราใช้ไม่ได้แล้ว นะครับ ไอ้ตัวนี้ อย่าไปสนใจนะครับ เมื่อคุณกดแบบผมปุ๊บ อันนี้มันจะไม่มีเด้งนะ อันนี้ผมเซฟไฟล์เป็น .ct ไว้นะครับ ct ก็คือเราสามารถเซฟไฟล์เก็บไว้ได้นะครับ ที่เราทำพวกนี้เราสามารถเก็บเซฟไว้ได้นะครับ ทีนี้ผมไม่เปิด กด new ครับ จากนั้นผมจะหาค่าเกมนี้คือค่าอะไร ง่ายๆเลยก็คือค่าเงินภายในเกมนี้ครับ มีอยู่ 17,000 ใช่ไหม step เดิมเลยครับ เราใส่เลย 17,000 กด first scan นะครับ ค่า 17,000 ตรงนี้กับค่านี้ก็คือค่าเดียวกันนะ เราก็คือเราต้องหาค่า เราต้องการหาค่าเงินใช่ไหม เราก็ต้องอ้างอิงจาก ค่าเงินที่มันโชว์ในเกมเนี่ยเอามาใส่ นะครับ เอามาใส่ ผมก็กด first scan ครับ ทีนี้พอสแกนแล้วนะครับ ค่าแต่ละคนอาจจะโชว์ไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะโชว์เหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่ค่าที่ผมโชว์ก็คือค่าที่ผมค้นหามาได้เนี่ย ก็คือ 40 ตรงนี้นะครับ เราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมครับว่าค่าไหนกันแน่ใน 40 ค่านี้เป็นค่าจริงของเงิน นะครับ เหมือนเดิมครับ เราทำให้ค่ามันเปลี่ยนแปลงนะครับ เพื่อที่จะไปอ้างอิง ในโปรแกรมนะครับ17100นะครับ 17,100 แล้ว นะครับ แต่ถ้าเกิดสังเกตในแถบ code list ตรงเนี้ย จะสังเกตว่ามีค่าเปลี่ยนแปลงใช่ไหม1ตัว ถ้าสังเกตดูก็คือไม่มีแล้ว ก็คือเดาได้เลยว่าไอเนี่ยแหละคือค่าของเงิน แต่อย่างที่บอกนะครับ บางทีเราค้นหาเกมที่มันมีค่าที่จำนวนเป็นแสนๆค่าอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่าค่าไหน เรามาเลื่อนหาดูก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็ใส่ค่าปัจจุบันไป172 17,100 ครับ กด next scan ให้มันค้นหาต่อ เมื่อค้นหาเจอแล้วนี่ก็คือค่าเงินครับ เรามาคลิกลงมา เหมือนเดิมครับ เราสามารถกด เพื่อล็อกค่าได้ แต่ทีนี้เราต้องมันเป็นค่าเงินเราจะล็อกไว้ทำไมนะครับ เราก็ใส่ไป 999 เลย กดโอเค จากนั้นกลับไปที่เกมครับ ตัวเกมก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ ก็เหมือนเดิมครับทำให้ค่ามันเปลี่ยนแปลง ผมจะฆ่ามอน โอเคเกมนี้ฆ่ามอนเราได้เลือดด้วย เอ้ยได้เงินครับได้เงินของค่าเกมนี้มาเห็นไหมครับเงินเราเพิ่มแล้ว เดี๋ยวผมฆ่ามอนทิ้งก่อน สนุกดีครับเกมนี้ เห็นไหมครับตอนนี้เงินเราก็มีสามารถใช้ได้ไม่จำกัดแหละเราสามารถใส่ค่าลงไปก็ได้ นะครับเท่าไหร่ก็ได้เห็นไหมฮะ เราจะแก้ให้มันเหลือศูนย์ก็ได้เราก็ใส่ตัวเลขไปเราสามารถเปลี่ยนค่าได้นะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จวิธีการ หาค่าแล้วก็เปลี่ยนแปลงค่านะครับ อย่างที่บอกนะค่าภายในเกมมันมีหลายค่านะครับแต่วันนี้ที่ผมมาสอนก็คือ หาค่า Exact value นะครับค่า exact value ก็คือค่าที่แน่นอนนะครับค่าที่แน่นอนนี้ก็คือค่าที่มันโชว์ภายในเกมของเราอย่างเช่นเนี่ยหลอดยาเราสามารถ หาค่าของหลอดยาแล้วก็แก้ไขค่ามันได้นะครับก็ทำเหมือนกับ ของเงินนี่แหละครับ ก็ทำให้ยามันลดนะครับเราก็ใส่กด first scan ไปหาไปแล้วกด next scan หาไปเรื่อยทำอย่างเมื่อกี้ครับเราก็จะเจอค่าของยาเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงค่ายาตามที่เราต้องการ นะครับ ต่อไปจะเป็นการสอนอะไรก็รอติดตามด้วยกันนะครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่มีประโยชน์ก็รบกวนกดปุ่มไลค์และกดปุ่ม Subscribe นะครับแล้วก็รอคลิปใหม่ว่าผมจะสอนอะไร สำหรับวันนี้สวัสดีครับ